อัดวิดีโอ
อัดวิดีโอแล้วนะ หมดกล้วย หาอะไรหาปลานะ เอาให้ได้นะ เอาให้ได้กินเที่ยงนะกล้วยเอ้ย เอาหาปลา หาปลา เออ พามาหาหน่อไม้ก็ไม่หา หาปลา ได้ยัง ได้ปลาสักตัวหรือยัง ได้ปลาสักตัวยัง เร็วๆ เอาปลาขึ้นมา คาบปลาขึ้นมาเร็ว ได้หรือยัง ได้หรือยัง เจอหรือยังปลาน่ะ เอาขึ้นมาเร็ว จะไปแกงเที่ยงนี่ เอาปลาขึ้นมา กล้วย ได้ยังปลาน่ะ ได้ยังปลาน่ะ ได้ไหม ได้ปลาหรือยัง ได้ปลาหรือยัง เร็ว เร็ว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  เอาปลาขึ้นมา หาปลาขึ้นมา จะได้ไปแกงเที่ยงนี่เร็ว ไม่ได้ปลาละมาขึ้นมา กลับบ้าน ถ้าหาปลาไม่ได้เร็ว กลับบ้านเร็ว ไม่ได้ก็ขึ้นมาเลย กลับบ้านเร็ว